Baby Middle กับของขวัญของนางจาก artist แล้วก็แม่หนิงนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะ มากมายเลยค่ะลูกสาว ตุ๊กตาสองตัวเลยนะ จาก artist เป็นกระต่ายม่วงค่ะ แล้วก็ของแม่หนิงเป็นกระต่ายสีขาวนะคะ artist ให้ชุดที่ใส่มา เป็นชุดสองชิ้น เป็น bodysuit น่ารักชุดหมีนะคะ แล้วก็เป็นชุดนี้ค่ะ เป็นเซตนี้ อีกสองเซตนะคะ แล้วก็ผ้าห่อตัวค่ะ อ่านอกนั้นเป็นของแม่หนิงนะคะ กระเป๋าใส่น้อง แล้วก็กระเป๋ากันน้ำ เซตกางเกง นี่ artist ให้เป็นตัวใบ cer มานะคะ น้องเป็นคนที่หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย มี หนึ่งพันห้าร้อย คน และก็แม่หนิงมีใบเกิดให้จากเพจนะคะ สิบแปด นิ้วรัสเซียนะ เกิดมีนา สองศูนย์สองสอง แล้วก็เส้นนี้ค่ะ กระโปรงฟูฟุ้งฟริ้งพร้อมถุงเท้าน่ารักด้วย นี่เซ็ตชุดหมีสีม่วง ชุดหมีสีชมพูหมวกนะชุดหมีไหมพรม bodysuit ผ้าลูกไม้ หมวกถุงเท้าถุงมือ ผ้ากันเปื้อน และก็หมวกค่ะ มากมายค่ะ แล้วก็มีไม้แขวน หวีแปรงที่ปัดขนตา นี่หมอนสกรีนหน้าน้องด้วยนะจ๊ะ และก็มีรูปน้องเป็นไม้หนีบ เชือกไม้หนีบในกล่องยูนิคอร์น อาติดให้จุกดูดมา แม่หนิงให้สายคล้องจุกดูด และก็น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็ก กรอบรูปน่ารัก และก็หมอนอริน ด้านหลังสกรีนโลโก้แม่หนิงนะจ๊ะ ของขวัญครบแล้ว เตรียมตัวไปหาคุณแม่ได้เลย นี่ห่อแนมน้อย น่ารักมาก ไปดูความน่ารักของหนูกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย Baby Middle น่ารักมากเลยค่ะ สาวน้อยรัสเซียนะคะ ผมจิ้มโมแฮร์ ขนตาก็จิ้มโมแฮร์ค่ะ ในตาของน้องเป็นสีเทาๆอมน้ำตาล และก็มีขอบดำนะคะ ดูใกล้ๆกันค่ะ แอมหนิงพาดูนะคะ แม่หนิงจะให้ดูผมใกล้ๆนะคะ จิ้มโมแฮร์เรียงเส้น ขนตาก็จิ้มเรียงเส้นค่ะ คิ้ว paint ดูใกล้ๆกันนะคะ คิ้วจะมีสองสีปนๆนิดนึงนะคะ ขออภัยแสงนิดนึงนะจ๊ะ ปากน้องสีสวย วนไปดูฝั่งโน้นกันค่ะ นี่ น่ารักไหม ขนาดน้อง สิบแปด นิ้ว เป็น สิบแปด นิ้วตัวเล็กๆ อันนี้จะเป็น body ผ้านะคะ ด้านในเป็น body ผ้าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาถอดชุดน้องกันค่ะ อันนี้จัดท่าถ่ายรูป ยกขาขึ้นมาค่ะ น้องจะขดๆค่ะ เดี๋ยวมาดู body ด้านในกัน นี่ อันนี้โดยรวมนะจ๊ะ น้องดูดจุกได้ เดี๋ยวแม่หนิงดูให้น้องดูดจุกนะ จุ๊บ นี่ค่ะ ดูดจุกแล้ว ถ้าไม่ดูดก็เอาออกนะจ๊ะ นี่แค่นี้ด้านในเป็นแม่เหล็ก ดูดข้างในกับข้างนอกแบบนี้ค่ะ ก็จะดูดกันค่อยๆใส่นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่หนิงจะถอดชุดตรงนี้ออกเพื่อจะมาดูขาน้องกันนะจ๊ะ นี่ ถอดกางเกงแล้ว ถอดชุดแล้ว มาดูสีน้องกันค่ะ แล้วก็มาดูขดขดความขดขดของขาเขาเหมือนเด็กเบบีแรกคลอดเลยค่ะ นอนขดขดแบบนี้ นี่ เท้างุ้มข้างนึง แล้วก็เหมือนบิดขี้เกียจอยู่ข้างนึงนะ สีสวยจังเลยค่ะลูก ผิวน้อง เป็นจ้ำๆแบบนี้นะคะ ผิวน้องจะสักๆหน่อยค่ะ ไม่มัน นี่ เป็นงานปั้นมือนะคะ คิดนี้เป็นคิดแท้ด้วย นี่ น่ารัก แหมแม่หนิงให้ดูนะคะ เป็น body ผ้าด้านใน แขนขาเต็มค่ะ ใส่แพมเพิร์ส ถอดแพมเพิร์สหน่อยสิลูก แม่หนิงถอดแพมเพิร์สให้นะคะ นี่จ๊ะเอ๋ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สนะ จึ๊บ จึ๊บ น่ารัก body ผ้าด้านในนะคะ เป็นแบบนี้ นี่คออยู่ตรงนี้ แขนก็จะเป็นแขนเต็ม ยกมือน้องขึ้นมาถ่ายรูปได้แบบนี้ค่ะ ข้างนี้ก็จะกำมือ ชูมือขึ้นสองข้าง ไหนนอนสิลูก ว้าว นอนน่ารัก ขดๆนะคะ เป็นดูความขาขดๆเขาค่ะ แบบเนี้ย ดูสิ น่ารักจังเลยค่ะลูก มิโด แม่หนิงถ่ายรวมให้นะคะ หันหน้ามาลูก นี่ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยลูก ไปหาคุณแม่กัน ไปดูรูปนิ่งหนูได้นะคะ บายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ ยัง ยังไม่อยากไป นี่ บายบายค่ะ
ฉัน ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล เกินที่ตรงนั้น เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคงมีบางคนเขายืนอยู่ อยู่ในนั้นในใจของเธอ และต่อให้ไม่มีใครนั้นยืนอยู่ ก็รู้ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไปแค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น ได้อยู่ในสายตา ที่เยือกเย็นแค่เท่านี้ก็เป็นความสุขมากมายเกินกว่าฝัน รู้